เดี๋ยวออกไปคุยกันข้างนอกนะคะ ขออนุญาตทานก่อน ดีค่ะ สวัสดีจากโปแลนด์นะคะ อยู่ร้านแมคโดนัลล์นะคะ ตอนนี้ก็ ร้านแมคโดนัลล์นะคะ ไป กินอิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆไป เราคุยกันดีกว่าเนาะ เดินไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ เราก็ดีขึ้นนะคะ วันนี้มาสูดอากาศอันบริสุทธิ์ข้างนอกนะคะ ดูสกูตเตอร์สิคะ เชิญค่ะ <laughs> สกูตเตอร์ค่ะนี่นะคะ รถจักรยานไฟฟ้าค่ะ นั่นแหละ ปกตินะคะ ที่เราหยุดตะกี้นี่คือ ปกติถ้าเป็นทางม้าลายนะคะ เอ่อ เขาจะหยุดให้เราผ่านก่อนนะคะ ที่นี่เขาจะไม่ขับเลยนะคะ เขาต้องหยุดค่ะ <laughs> ให้เราข้ามนะคะ ไป เดี๋ยวเดินพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห อากาศดีมากค่ะวันนี้ อากาศ สิบสี่ องศาค่ะ รักอากาศแบบนี้เหลือเกิน ชอบอากาศแบบนี้ ชอบที่สุด รถเมล์มา <laughs> รถเมล์มาแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นคิวรถเมล์นะคะเพื่อนนี่ค่ะ คิวรถเมล์นะคะ อู้ บรรยากาศรอบๆตัวเรานะคะนี่ค่ะ สวยงามพระรามแปด เอ้ยไม่ใช่ สวยงามแห่งเมืองวอร์ซอนะคะ ไป ไปต่อค่ะ ไปต่อนะคะ เดินไปเรื่อยๆ พูดคุยไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ กำลังจะออกไปช้อปปิ้งเหมือนเดิมนะคะ ช้อปปิ้งอีกแล้ว ชีวิตของเรานี่ ไม่ได้มีอะไรมากนอกจากการช้อปปิ้งนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปช้อปปิ้งที่แฟลกนะคะ ไม่ได้ไปห้างเดิมนะคะ วันนี้ไปห้างคาฟูค่ะ โอ้ เพื่อนๆคงแปลกใจแล้วใช่ไหมคะว่า อ้าว ที่ประเทศโปแลนด์มีคาฟูด้วยเหรอเนี่ย ทำไมมีห้างคาฟู มีค่ะ มี ที่ห้าง เอ่อ ที่ประเทศโปแลนด์ก็จะมีห้างคาฟูนะคะ มีห้างคาฟู มีห้างเอาชันนะคะ ทีแรกเรามาบอก เอ้า คาฟูยังมีอยู่เหรอเนี่ย <laughs> เราก็นึกว่าคาฟูมันหมดไปแล้วนะคะ เป็นคาฟูมาร์เก็ตนะคะ ชื่อห้างเขาชื่อคาฟูมาร์เก็ต นะคะ โอเค นี่นะคะ เป็นรถเมล์ที่นี่นะคะ รถเมล์ที่นี่ก็ เราก็เคยทำคลิปให้ดูเพื่อนๆดูหลายครั้งแล้วนะคะ คลิป เนี่ยรถเมล์ใช่ที่ประเทศโปแลนด์นะคะเนี่ย เมืองวอร์ซอนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีส้ม <coughs> โทษค่ะ <coughs> เป็นสีส้มกับสีเหลืองนะคะ มา หันมาทางนี้ค่ะ ข้างหลังเราเป็นอะไรเอ่ย <laughs> ข้างหลังเราเป็นสุสานนะคะ แต่ไม่น่ากลัวค่ะ ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ นี่คือสุสานนะคะ ไม่น่ากลัวค่ะ เราจะต้องปลงเนาะใช่ไหม <laughs> ไม่ว่า เอ่อจะเกิด เอ่อทุกคนเกิดก็จะต้องมีการเกิดแก่เจ็บตุยนะคะ เพื่อนๆใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ชีวิต อย่าประมาทนะคะ ใช้ชีวิต ให้ระมัดระวัง กันทุกๆคนนะคะไป เดินไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งทางนู้นนะคะก็จะเป็น เอ่อเป็นวังนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นสุสานค่ะ แตกต่างกันเนาะ และส่วนส่วนมากนะคะ หน้าหน้าสุสานก็จะมีร้านดอกไม้ขายนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ร้านดอกไม้นะคะ โอ้โทรศัพท์ของเรา กลับไม่ได้ด้วยสิ นี่นะคะ จะเป็นร้านดอกไม้นะคะ ร้านขายดอกไม้นะคะ ไป ไปนั่งคุยกันดีกว่านะคะเพื่อนหรือจะเดินคุยกันดี เดินคุยดีกว่าเนาะไปก็ตะกี้นะคะ เราไปนั่งกินร้าน ร้านแมคโดนัลล์นะคะ ก็ เราไม่ต้องไปจิ้มจิ้มตรงเอ่อ ตรงเอ่อตรงที่บอร์ดนะคะ ไม่ต้องไปจิ้มนะคะ เพราะว่าเราสั่งเอาเลยนะคะตะกี้เนี่ยตอนที่อยู่ร้านแมคโดนัลล์นะคะ ก็จะสั่งสั่งสั่งเขาก็จิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็จ่ายเงินสด <laughs> ง่ายดี เพราะว่าต้องไปจิ้มจิ้มเอาจิ้มกว่าจะจิ้มเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเลย ก็จะจะสั่งไม่ค่อยเป็นนะคะ สั่งกับที่จิ้มจิ้มนะสั่งไม่เป็นค่ะ เราก็เลยสั่งกับพนักงานเอาง่ายดีเนาะ เพราะมัวแต่ไปจิ้มจิ้มเดี๋ยวเมื่อไหร่จะได้กินใช่ไหมต้องรีบกินแล้วก็รีบเดินออกมานะคะ เพราะว่า เอ่อเวลา เวลามีน้อยค่ะ ก็ ก็ไปกินง่ายๆค่ะวันนี้ไม่ได้กินที่บ้านก่อนจะกลับไปที่บ้านก็บ่ายแล้วนะคะ เพราะว่าตอนเราออกมานี่ก็เที่ยงแล้วคนก็เริ่มเยอะแล้วที่ร้านแมคโดนัลล์นะคะ ก็ไปนั่งกินก็ไม่สนใจใครนะคะ ก็ เลย แล้วข้างในมันไม่สะดวกที่จะพูดนะคะ เพราะว่ามันมีเสียงเพลงด้วย แล้วก็ก็ต่างประเทศเราก็ต้องเรียนรู้เอาเนาะว่าเออการเป็นการใช้ชีวิตมันเป็นยังไงที่ต่างประเทศวันนี้ก็อาจจะคุย หลาย ๆ เรื่องราวนะคะ อาจจะไม่เป็น อาจจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นทางเดินนะคะ เราก็จะถ่ายคลิปให้ดูไปด้วย แล้วก็พูดไปด้วยนะคะ เป็นทางเดินนะคะ ส่วนเราก็จะลัดนะคะ ลัดลัดมาตรงเลนจักรยานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลนจักรยานนะคะ <coughs> โทษค่ะ ฝั่งทางนี้เป็นเลนจักรยานนะคะ ส่วนฝั่งทางนู้นเป็นเลนเดินนะคะเขาเราจะไม่ข้ามกันนะคะ ไม่ข้าม ไม่ไม่ไม่ล้ำไม่เอ่อต้องเดินให้ถูกเลนนะคะ เพราะว่าถ้าเดินผิดเลนเดี๋ยวจักรยานเขาจะชนเราพอชนแล้วทีเนี้ย เรานะคะ ผิดเขาไม่ได้ผิดนะคะ ก็อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆดีมากๆเลยนะคะ ไป นี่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  <laughs> มีป้าเขาเต้นนะ ป้าแกเต้นแรปเหนือเห็นไหมคะ นู่นไหนแกเต้นเต้นเต้นโอ้สนุกอยากไปร่วมแจมจังเลย นี่นี่ <laughs> สนุกดี ขออนุญาตนั่งคุยดีกว่านะ เพื่อนๆจะได้ไม่ตาลายกัน เออ อ่ะไป ดูดูคุณยายเต้นไป นู่นนะ <laughs> น่าสนุกจังเลยเนาะ นี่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 เอาโอเคมาหันมาคุยกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็นะคะเอออันนั้นก็เป็นผู้ชายสองคนนะคะที่เขาเออ เป็นเอ่อ delivery เนาะ <coughs> ถ้าบ้านเราก็ <coughs> เอ่อ Grab ใช่ไหม Grab GrabFood เอ่อ ไลน์แมน อะไรประมาณนั้นนะคะนี่นะคะตรงนี้มันก็จะเป็นที่นั่งพักชิวๆนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นที่นั่งพักชิวๆนะคะนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ วันนี้อากาศดีคนก็ค่อนข้างจะออกมาเยอะออกมาเดินกันเยอะนะคะเพื่อนๆก็ ก็อากาศดีค่ะแล้วก็ทีเนี้ยอ่าเดี๋ยวก็อีกสักพัก ก็จะไปช้อปปิ้ง ที่คาฟูนะคะวันนี้ไปห้างคาฟูนะคะ <coughs> ไปซื้อของที่ห้างคาฟูแล้วก็ อากาศดีก็อยากจะนั่งนานๆเนาะแต่เวลามันจำกัดมากเลยเพื่อนต้องรีบ ไปช้อปปิ้งแล้วก็รีบ อ่ากลับบ้านนะคะเพื่อนๆก็ คลิปนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะลง ให้เพื่อนๆดูวันไหนแต่ก็จะพยายามทยอยลงให้นะให้ดูนะคะเพื่อนๆก็ ดูให้อยากให้เพื่อนๆเห็นหลายๆมุมมองของประเทศโปแลนด์นะคะ อย่างที่เดินมาวันนี้ก็จะเป็นแถวที่เราอยู่นะคะเพื่อนๆแล้วเอ่อ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะเข้าไปในเมืองนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะวันไหนที่อากาศดีก็จะ เข้าไปในเมืองค่ะ <laughs> อดขำกันยายแกเต้น <laughs> ก็เดี๋ยวจะเข้าไปในเมืองนะคะก็จะถ่ายทำให้ดูหลากหลายสถานที่นะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะส่วนวันนี้ก็เอารอบๆนี้ก่อนนะคะแล้วก็โอ้โหรอบๆนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็จะมีฝั่ง ฝั่งทางนู้นนะคะเดี๋ยวผักออกนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเก็บผักนะคะผักฟันสิงโตผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เขากำลัง เขากำลังเริ่มจะอากาศเพิ่งจะดีนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ออก ออกเอ่อเยอะเท่าไหร่นะคะดอกฟันสิงโตแล้วก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะไปเก็บให้ดู แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำอาหารให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นั่นแหละคืออากาศมันเพิ่งจะเพิ่งจะดีขึ้นค่ะวันนี้แต่ก็ไม่แน่นะว่าจะกลับมาเย็นอีกหรือเปล่านะคะอย่างอาทิตย์ก่อนนู้นนะก็ ก็อากาศดีดีแบบนี้นะคะแต่พออากาศที่ผ่านมาเอ้ยอาทิตย์ที่ผ่านมาตะกี้เนี่ยก็ เอออากาศเย็นค่ะลบค่ะลบแบบติดลบค่ะโอ้โหเย็นมากเลยนะคะด้วยเย็นแบบเย็นเย็นเย็นจะเยือกเย็นแบบติดลบค่ะ ก็เลยออกมาข้างนอกไม่ได้แต่พอวันนี้อากาศดีต้องรีบออกมาค่ะทุกคนก็จะรู้กันนะคะคืออากาศดีทุกคนจะต้องรีบออกมาจากข้างนอกเอ่อรีบออกมา ออกมาเดินนะคะแล้วก็ออกมาสูดอากาศอันบริสุทธิ์อันอันดีดีเวอร์เลยแหละดีเวอร์ดีเวอร์ ไปก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะเพื่อนมาทักทาย เพื่อนๆเฉยๆนะคะ แล้วก็มากับกระบะรู้ใจนะคะ กระบะคู่ใจนะคะ กระบะช้อปปิ้งแล้วนะคะ วันนี้ก็ซื้อของหลายอย่างอยู่ค่ะเพื่อนๆก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ไปมาซื้อที่ห้างคาฟูของก็จะได้เยอะหน่อยอาจจะได้แตงโมไปด้วยนะคะ แล้วก็พอเราจะไปซื้อที่แฟกนะคะ เจ้านายไปซื้อของที่แฟกมันไม่มี มันไม่มีขายนะคะ ของที่แฟกกล้วยนะกล้วยหอมมันมีแต่เขียวๆมีค่ะ แต่มันเขียวเขาไม่ได้เอากล้วยเขียวไปกินนะคะ เราก็จะเอากล้วยสีเหลืองนะคะ ไปกิน ก็ เอ่อ ถ้าเราเดินไปทางนู้นนะคะ มันก็จะถ่ายคลิปไม่ได้ในร้านค้านะคะ เราก็ไม่อยากจะ ถ่ายคลิปให้เป็นที่แบบต้อง <laughs> ต้องตาต้องใจของใครก็เลย มาทำคลิปข้างนอกไป เดินต่อนะคะเพื่อนก็ยังไงก็ฝากคลิปช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ เพื่อช่อง Joy Lifestyle Channel นะคะ ก็จะพยายามถ่ายคลิปให้หลาย ๆ หลากหลายมุมนะคะ ว่า แต่ละที่เป็นยังไงนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นหลากหลายวิว หลากหลายมุมของเมืองวอร์ซอประเทศโปแลนด์นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสวันไหนอากาศดีๆ ก็ถึงจะไปถ่ายเปลี่ยนสถานที่เนาะว่าแต่ละที่เป็นยังไงบ้างที่นี่เป็นยังไง ที่นี่ก็จะมีเมือง เมืองเก่านะคะ เมืองเก่าของกรุงวอร์ซอนะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆสวยงามแบบสวยงามจริง ๆ เลยแหละ สวยงามมากเป็นเมืองเก่าค่ะ แต่เราก็ไปสองครั้งแล้วนะคะนะคะ ช่วงเดือนสิงหาอากาศดีมากค่ะ ถ้าเราไปเราต้องไปอากาศดีๆนะถ้าอากาศมันหนาวมันก็ไม่น่าไม่มีอะไรน่าสนใจมาก เพราะมันหนาวจะไปดูอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่ามันหนาวเกิน ส่วนวันนี้ก็อากาศดีเกิน <laughs> แล้วก็เดี๋ยว จะมาทักทายเพื่อนๆอีกนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมช่อง Joy Lifestyle Channel ช่อง Joy Lifestyle Channel ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แชร์เราด้วยนะคะเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจเราทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระนะคะ บอกไว้ก่อน แค่เอาบรรยากาศข้างนอกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ที่เราอยู่นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆไปโอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้ากับช่อง Joy Lifestyle Channel bye bye have a nice day ค่ะ bye bye ถ้ามีอะไรสวยๆ งามๆ เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกนะคะเพื่อนๆ bye bye นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ bye bye นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นร้านขายดอกไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าสุสานไม่น่ากลัวค่ะ ไม่น่ากลัวเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ ร้านขายดอกไม้ ดอกไม้ก็จะสวยงามมากๆเลยดู <laughs> นี่นะคะ สวยงามมากเลยดู ดอกสีขาวสีม่วงนะคะดู ไม่ได้ซื้อค่ะ ไม่ได้ซื้อ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นวังนะคะ นู่นนะคะ ที่เราเดินมาตะกี้นะคะ ไป ไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งชิวๆนะคะเพื่อนๆโอ้จักรยานอยากได้แบบนี้จังเลย ลุงซื้อให้หน่อยสิ อยากได้แบบนี้ <laughs> อ้อนลุงเท่าไหร่ไป ตอนนี้ก็ไฟเขียวอยู่นะคะ ทันไหมทันไหมไม่ทัน ไม่ทันก็ต้องหยุดค่ะหยุดหยุดหยุด หยุดค่ะหยุดให้รถวิ่งนะคะเราต้องทำตามกฎ นะคะนี่นะคะเมือง บริเวณที่เราอยู่นะคะนี่นะคะ ทางนู้นก็จะเป็นป้ายรถเมล์นะคะ ทางนู้นก็เป็นสุสานค่ะ ไฟเขียวไป เดินต่อค่ะเดินต่อ นี่นะคะที่ที่เรา มาประจำนะคะเดินข้ามประจำโอ้ยรูปหัวใจ ไป ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นคลองนะคะคลองน้ำนะคะ คลองน้ำเอ๊ะน้องเป็ดไปไหนเนาะวันนี้ไม่เห็นมีน้องเป็ดเลย นี่นะคะรอบๆตัวเรานะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีกุญแจนะคะกุญแจมาคล้อง คล้องจอคล้องใจคล้องกุญแจคล้องใจนะคะ ใครสนใจก็มาคล้องได้นะคะนี่นะคะ <laughs> ส่วนเราก็ไม่ต้องคล้องแล้วค่ะมีคนคล้องใจแล้ว <laughs> กิ้วกิ้ว นี่นะคะก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะรอบๆเมื่อก่อนเขาก็จะขึ้นป้ายตรงนี้นะคะเขียนว่าเวนบนะคะแต่ตอนนี้ก็ ไม่มีแล้วนะคะเขาเอาออกนะคะเพื่อน นู่นนะ เห็นไหมเขาวิ่ง ไป This for me?
Yes.
Okay.
Yes. Have a nice
Thank you very much.